ก็มาดูพื้นที่ตอนนี้กำลังให้รถไถปรับพื้นที่เพื่อที่จะเตรียมตัวไว้ เผื่อวันข้างหน้าอาจจะอยากมาอยู่ที่นี่นะครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้พบกับผมรมย์ เรณูนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้พาท่านก็มาดูพื้นที่ตอนนี้กำลังให้รถไถปรับพื้นที่เพื่อที่จะเตรียมตัวไว้ เผื่อวันข้างหน้าอาจจะอยากมาอยู่ที่นี่นะครับ ก็มีสระน้ำมีสระบ่อเลี้ยงปลาสองบ่อ ครับ เดี๋ยวจะพาท่านผู้ชมไปชมกันนะครับ ตอนนี้ก็หนีมาที่อำเภอเรณูนครนะครับ จังหวัดนครพนม นางงามซิตี้ นะก็ให้ เป็น ที่นานะครับ มรดกของคุณแม่ ก็ปรับที่ตอนนี้กำลังให้รถไถปรับที่ แล้วก็ทำถนนลงมา เดี๋ยวเพื่อเสร็จแล้วก็จะชวนเพื่อนๆ มากินปลาแถวนี้นะฮะ เอาไว้ตากอากาศ เดี๋ยวพาท่านผู้ชมไป เดี๋ยวพาไปดู ทางด้านโน้นนะฮะจะเห็นรถไถนะครับ ที่เราจ้างมาเพื่อที่จะทำถนนลงมา ตอนนี้ทำถนนมาเรียบร้อย นะครับ ตัวนี้ก็รถคู่ใจนะครับรีโวคู่ใจ นี่เป็นสระที่มีปลาอยู่นะครับ กินได้ตลอดทั้งปี ครับน้ำลึกก็ประมาณ สองเมตร ทางด้านโน้นก็เป็นสระใหญ่ซึ่งทำถนนไปแล้วนะครับ คิดว่า ถ้าเกิดว่าทำเสร็จแล้วเนี่ยจะเอาปลามาลงแล้วให้นัก ตกปลาหัวหน้าประมวลจากสกลนครเนี่ยพาพวกพวกมาตกนะครับ ก็คิดไว้เล่นๆนะครับ อาจจะมาทำรีสอร์ทเล็กๆอยู่แถวนี้นะครับ เดี๋ยวเดินไปดูกัน ทางฝั่งนี้นะครับ ก็กำลังให้เขาทำถนนขอให้รถลงมาถึงนะครับ ถนนถึงที่ไหนก็ความเจริญน่าจะถึงที่นั่นนะครับ แต่แถวนี้มันจะอุดมสมบูรณ์หน่อยหน้าแล้งก็ไม่ค่อยขาดน้ำเท่าไหร่นะครับ อันนี้ก็เป็นถนน สามารถโอ้โหตรงนี้กว้างขวางเลยครับ สามารถกลับรถได้สบายสบาย ครับ หรือจะเป็นที่มานอนพักผ่อนกายาในวัน หยุดสุดสัปดาห์เสาร์อาทิตย์นี่คือเถียงนาน้อย นะครับ แต่ว่าก็จะพังแล้วแหละนะครับ นี่คุณพ่อเป็นคนทำไว้นะครับ เสด็จพ่อทำไว้ ตอนนี้เสด็จพ่อมาลงมาไม่ได้แล้ว ลงมาได้ก็ คงไม่อยากลงมาเท่าไหร่ พ่อก็อายุเก้าสิบเอ็ดแล้วนะครับ นี่สระปลาเนี่ยปีที่แล้วปลาบึกห้าสิบกว่าตัวนี่ผมย้ายไปใส่บ่อข้างล่างนะครับ ย้ายไปใส่บ่อข้างล่าง ส่วนนี้ก็จะมีปลาที่เกิดใหม่ก็ปีประมาณ โลสองโลนะครับ พอได้พอได้ตกนะครับ ก็มีพวกพวกมาตกอยู่ก็ได้ครั้งละยี่สิบสามสิบตัวสามสี่โล นะครับ ถนนก็จะนะครับ ไปทางด้านโน้นทางรถไถที่กำลังทำอยู่ แล้วก็จะเป็นถนนยาวขึ้นไปถึงบ้านนะก็จะประมาณเกือบ น่าจะได้ประมาณห้าร้อยเมตรนะครับ จากนี้ไปถึงบ้านนะครับ ถ้าเดินก็เหนื่อยพอสมควร นะ คิดไว้ในอนาคตนะครับ ก็จะเป็น ที่สำหรับพักผ่อนครับที่สำหรับพักผ่อน นะเป็นทุ่งนาบรรยากาศทุ่งนาชอบบรรยากาศทุ่งนานะครับ เบื่อในเมืองอยู่มาหลายปีแล้วนะครับ ตอนนี้บรรยากาศบ้านเรามันก็ ต่างคนก็ต่างทำรั้วนะครับ ที่นาของใครของมันเนี่ยวัววัวควายอยู่แถวนี้แทบจะไม่มีที่อยู่แล้ว แต่ก็เราก็ต้องทำเหมือนกัน ตอนนี้ให้ถนนลงมาได้ มาทำบ้านทำอะไรให้ลูกๆก็คงจะอยากจะมาอยู่ด้วย แต่โดยข้อเท็จจริงแล้วเนี่ยเขาคงไม่อยากจะมาแหละฮะเขาเกิดอยู่ในเมืองนะ ครับบรรยากาศโอ้โหอยู่ทุ่งนาเนี่ยสุดยอดเลยนะครับ ก็มีอยากจะพูด <laughs> ไม่ใช่ไม่อยากจะพูด อยากจะพูดแหละถึงถึงถึงพูดนะครับ มันบรรยากาศสุดยอดนะครับ แต่ว่าที่นี้ยังไม่ได้แบ่งกัน เป็นเป็นที่สองที่ ที่อีกนายที่หนึ่งนั้นเรา ได้แบ่งทรัพย์สินกันระหว่างน้องนุ่งนะ แต่ยังก็ยังไม่รู้อนาคตข้างหน้านะครับ ตอนนี้อีกเจ็ดปีเกษียณ แต่คิดว่าน่าจะอยู่ อาจจะอยู่อีกไม่กี่ปีก็จะลาออกแล้ว ก็มาอยู่ในบรรยากาศท้องทุ่งนาแบบนี้นะครับ พรรคพวกอยากจะมาเยี่ยมเยียนก็ค่อยแวะมาก็แล้วกันครับ แต่ถ้าไม่มีใครพบไม่มีใครมาก็คงเราก็คงจะอยู่ที่นี่แบบ สบายๆนะครับ เลี้ยงปูเลี้ยงปลาเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่เลี้ยงอาจจะเลี้ยงหนูพุกด้วยก็ได้นะครับ ซึ่ง ตื่นเช้ามารับบรรยากาศดีๆ สุขภาพร่างกายเราก็จะแข็งแรง อยากจะออกกำลังกายก็ที่นายาวประมาณเป็น ห้าร้อยเมตรหรือเป็นกิโลเนี่ยปั่นจักรยานหรืออะไรไปก็ได้สบายๆ แล้วก็ได้บรรยากาศ อ่าข้าวนะครับ ข้าวรอบข้าง ถ้ามาทำพัฒนาดีๆเนี่ย ต่อไปในอนาคตก็คงจะน่าจะโอเค นะ ครับก็พาท่านผู้ชมมา จริงๆว่าจะพาไปชมสระที่ลงปลาบึกไว้ ปลาบึกตัวประมาณสองกิโลแล้วนะฮะอาจจะสองหรือสามกิโลแล้ว ปีนี้แต่ว่าหากินยากหน่อยต้องต้องเป็นเซียนต้องต้องหาเซียนมา เพราะน้ำลึกน้ำลึกเกือบสองเมตรกว่าเกือบสามเมตร ก็คงต้องใช้ความสามารถในการตกปลานะครับ ก็ว่างๆก็จะไปชวนเพื่อนๆมานะครับโอ้ memory เต็มแล้ว โอเค เดี๋ยวขอลบก่อนเดี๋ยวกลับมาให้ดูบรรยากาศอีก